วิดีโอนี้มีการพูดถึงเนื้อเรื่องของดาบพิฆาตอสูรตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคหมู่บ้านช่างตีดาบ เนื้อหาจึงเหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการจะ recap ข้อมูลสำคัญ เก็บตกรายละเอียดต่างๆนะครับเพื่อที่จะใช้ต่อยอดในการรับชมดาบพิฆาตอสูรซีซั่นที่ ห้า ฉะนั้นคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยดูหรือว่าอ่านดาบพิฆาตอสูรมาก่อน ก็ให้กดหยุดวิดีโอนี้แล้วก็หนีไปให้เร็วที่สุดนะครับ Advice ครบเครื่องเรื่องไอทีก็ต้องที่นี่เท่านั้นกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนและ gaming gear มากมายที่มีสินค้าใหม่ๆราคาคุ้มค่า และยังสามารถใช้ส่วนลดพิเศษด้วยโค้ด The Moof ตัวพิมพ์ใหญ่เขียนติดกันนะครับนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว ช่วงเวลาของดาบพิฆาตอสูรนั้นอยู่ในยุคไทโช ซึ่งก็คือรัชสมัยของสมเด็จพระจักรพรรดิโยชิฮิโตะหรือว่าจักรพรรดิไทโช พระราชโอรสของจักรพรรดิเมจิ ผู้ฟื้นฟูพระราชอำนาจของจักรพรรดิกลับมา และนำพาญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคใหม่ผ่านการปฏิรูปเมจิ ยุคไทโชจะกินระยะเวลาประมาณ สิบห้า ปีนะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ครับ ซึ่งก็จะตรงกับช่วงเวลาของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ต้องบอกว่าก่อนจะเข้าสู่ยุคไทโช การปฏิรูปเมจินั้นนำพาความก้าวหน้าทางด้านต่างๆให้กับญี่ปุ่น ส่งผลทำให้ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่อยู่ในสถานะผู้ชนะสงครามเรื่อยมาเลยครับ ทั้งสงครามจีนและก็รัสเซีย อย่างไรก็ตามไทโชกลับเป็นยุคที่เกิดความเปลี่ยนแปลงด้านการเมืองภายในประเทศ จักรพรรดิไทโชนั้นมีสภาพร่างกายที่อ่อนแอ ส่งผลกระทบต่อการบริหารบ้านเมือง มีการเปลี่ยนผู้นำรัฐบาลหลายครั้ง ประกอบกับแนวคิดประชาธิปไตยและก็เสรีนิยมที่แพร่หลาย มันได้นำพาการเมืองญี่ปุ่นได้เข้าสู่ระบบรัฐสภา และก็มีพรรคการเมืองตามระบอบประชาธิปไตย จักรพรรดิจึงถูกลดบทบาทลงอย่างมีนัยสำคัญครับทว่าในมุมมองของระดับโลก ญี่ปุ่นยังเป็นประเทศที่มีแสนยานุภาพมากๆ และเป็นหนึ่งในประเทศพันธมิตรที่เป็นผู้ชนะในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในขณะเดียวกันแง่มุมทางด้านวัฒนธรรมก็เป็นช่วงที่ญี่ปุ่นเปิดรับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามา นั่นทำให้นอกจากเรื่องแนวคิดทางการเมือง องค์ประกอบของชาติตะวันตกด้านอื่นๆ เข้ามามีอิทธิพลภายในประเทศ เช่นการแต่งตัว ดนตรี อาหาร วรรณกรรม การเริ่มต้นให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมทางเพศ รวมทั้งนวัตกรรมทางด้านระบบไฟฟ้า การคมนาคมผ่านรถราง และก็รถไฟ ยุคไทโชช่วงปลายนั้นต้องเผชิญกับปัญหาทางด้านเศรษฐกิจที่เป็นผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับ เจอกับปัญหาภัยธรรมชาติและก็วิกฤตทางด้านการเมือง กระทั่งเมื่อสิ้นสุดรัชสมัย กองทัพจะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆในรัชสมัยโชวะ นำพาญี่ปุ่นเข้าสู่ลัทธิทหารนิยมขั้นสุด และได้ต่อยอดเข้าสู่การทำสงครามโลกครั้งที่สอง นั่นเท่ากับว่าการเลือกใช้ยุคไทโชมาเป็น setting ให้กับดาบพิฆาตอสูรจึงสะท้อนบริบทฉากหลัง ที่เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านนะครับ จากญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมเข้าสู่ยุคใหม่นั่นเอง อสูรในคิเมซุโนะไยบะนั้นเป็นอสูรกายที่มีต้นกำเนิดมาจากมนุษย์ที่ได้รับเลือดจากคิบุสึจิมุซัน มุซันคืออสูรตนแรกที่มีอายุหลายร้อยปีครับ แทรกซึม แอบแฝง เร้นกายอยู่ภายในสังคมมนุษย์เรื่อยมา ความต้องการสูงสุดของมุซันก็คือการหาวิธีเอาชนะแสงอาทิตย์ เพราะแสงแดดคือจุดอ่อนของอสูรทุกตน การสัมผัสกับแสงอาทิตย์จะทำให้ร่างกายของอสูรสลายไปอย่างรวดเร็ว มุซันจึงใช้เลือดของตนเองนะครับ เปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นอสูรที่อยู่ภายใต้อำนาจของเขา เป้าหมายก็เพื่อให้เหล่าลูกสมุนเป็นกองกำลังที่ช่วยเขาตามหากลวิธีในการเอาชนะแสงอาทิตย์ให้ได้ เซลล์ที่มาจากเลือดของมุซันจะมีอิทธิพลต่ออสูรทุกตนเลยครับ นั่นทำให้เขาสามารถอ่านความคิดเมื่ออยู่ในระยะใกล้ รู้ตำแหน่งเมื่ออสูรเหล่านั้นอยู่ไกลออกไป พร้อมกับคำสาปที่ฝังเอาไว้บนเงื่อนไขว่าอสูรตนใดที่บอกข้อมูลเกี่ยวกับเขา อสูรตนนั้นจะถูกทำลายทันที เหล่าอสูรจะมีชีวิตที่เป็นอมตะ มีพละกำลัง และก็ฟื้นฟูร่างกายได้ด้วยการกินเลือดกินเนื้อของมนุษย์ ยิ่งกินมากเท่าไหร่นะครับ พลังของมันก็จะยิ่งมากขึ้น นอกจากนั้นอสูรจะมีความหิวโหยที่เป็นแรงขับเคลื่อนให้พวกมันออกล่าเหยื่อ และความหิวยังเป็นบ่อกเกิดของการสังหารคนในครอบครัว นำพาโศกนาฏกรรมมายังตัวละครหลายคนภายในเรื่อง อสูรบางตนจะมีพลังพิเศษที่เรียกว่าวิชาเลือดอสูร หรือในฉบับมังงะจะเรียกวิชานี้ว่ามนต์อสูรโลหิต วิชาเลือดอสูรจะเป็น skill ที่ทำให้อสูรมีความเฉพาะตัวนะครับ ผ่านการปลดปล่อยพลังพิเศษในแบบฉบับของตัวเอง เช่นวิชาเลือดอสูรสร้างบึงสีดำขึ้นมาเพื่อเป็นพื้นที่ซ่อนตัว แล้วก็เข้าโจมตีเหยื่อ วิชาเลือดอสูรที่ใช้สร้างบ้านเขาวงกต หรือว่าวิชาเลือดอสูรที่ช่วยเพิ่มพลังการโจมตีทางกายภาพในรูปแบบต่างๆ มูซันกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ด้วยนะครับว่าอสูรจะไม่อยู่ร่วมกัน พวกมันจะมีอาณาเขตออกล่าของตนเอง ซึ่งเชื่อว่าเหตุผลที่มูซันมีกฎแบบนี้ก็เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้มีการสมคบคิดกันระหว่างอสูรครับนำไปสู่การเป็นปฏิปักษ์กับตนเอง อย่างไรก็ตามแม้อสูรจะเป็นภัยต่อมนุษย์ แต่การมีอยู่ของพวกมันก็นับได้ว่าเป็นเรื่องลี้ลับ ถูกมองจากคนหมู่มากว่าอสูรเป็นเพียงตำนานเรื่องเล่าซะมากกว่า น้อยคนในสังคมญี่ปุ่นณเวลานั้นจะเชื่อว่ามีอสูรอยู่จริง จะมีก็เพียงกลุ่มพิฆาตอสูรเท่านั้นที่ถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อกำจัดอสูรโดยเฉพาะ ซึ่งการปลิดชีวิตอสูรกายเหล่านี้นอกจากแสงอาทิตย์นะครับ ก็จะมีอีกวิธีก็คือการตัดคอด้วยดาบชนิดพิเศษ นักดาบแห่งกลุ่มพิฆาตอสูรจึงใช้วิธีการนี้ต่อกรกับศัตรู
水の呼吸、死の型、打ち潮。
เพิ่มเติมก็คือดอกฟูจิจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อสูรจะไม่ชอบ กลุ่มพิฆาตอสูรจึงใช้พื้นที่ภูเขาฟูจิคาซาเนะที่มีดอกฟูจิบานสะพรั่งตลอดทั้งปี เป็นที่กักขังอสูรไว้ด้านบนนะครับ เพื่อใช้เป็นสถานที่คัดเลือกนักดาบ ฉะนั้นโดยสรุปก็คืออสูร เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ปรากฏในเรื่องเกิดมาเพราะฝีมือของมูซัน เป้าหมายก็เพื่อให้พวกมันพัฒนาความแข็งแกร่งจากการกินมนุษย์ และเป็นผู้ช่วยในการตามหาวิธีเอาชนะแสงอาทิตย์ กระทั่งข้อเท็จจริงนี้ก็มาเฉลยในซีซั่นที่สี่นะครับว่าสิ่งที่มูซันตามหาก็คือดอกฮิกันบานะสีฟ้า ที่เขาเชื่อว่ามันจะเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้อสูรสามารถเอาชนะแสงอาทิตย์ได้ อย่างไรก็ตามความเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายของเนซึโกะน้องสาวของพระเอกที่กลายเป็นอสูรกลับกลายเป็นตัวแปรสำคัญของภารกิจนี้ เนื่องจากเนซึโกะแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเธอเป็นอสูรตนแรกที่สามารถเดินท่ามกลางแสงตะวันได้ เนซึโกะจึงตกเป็นเป้าหมายของมุซันในที่สุด ส่วนอสูรอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกละเอาไว้ก็คือยูชิโร่ เขาถูกเปลี่ยนเป็นอสูรจากการช่วยเหลือจากทามโยะ เนื่องจากยูชิโร่นั้นป่วยหนักและกำลังจะตายในไม่ช้า หญิงสาวที่ค้นคว้าวิธีเปลี่ยนมนุษย์ให้เป็นอสูรมากว่าร้อยปีก็สามารถทำให้ยูชิโร่กลายสภาพเป็นอสูรและรอดชีวิตมาได้ในที่สุดทว่าเนื้อเรื่องก็ยังไม่ได้เฉลยนะครับว่าทามโยะใช้วิธีการแบบไหน เพิ่มเติมอีกอย่างก็คือทามโยะและเนซึโกะนั้นต่างเป็นอสูรที่หลุดพ้นจากคำสาปของมุซันมาได้ ทำให้จอมวายร้ายไม่สามารถรู้ตำแหน่งที่อยู่ของทั้งคู่ได้นั่นเอง กลุ่มพิฆาตอสูรนั้นก่อตั้งขึ้นโดยตระกูลอุบุยาชิกิ ซึ่งผู้นำหรือว่านายท่านคนปัจจุบันก็คืออุบุยาชิกิคางายะ หน้าที่หลักของกลุ่มพิฆาตอสูรก็คือการตามล่า หาเบาะแส และก็กำจัดอสูรที่เป็นภัยต่อสังคมมนุษย์ ยังไงก็ตามเมื่ออสูรถูกมองว่าเป็นเรื่องงมงายในสังคมญี่ปุ่นณช่วงเวลานั้น กลุ่มพิฆาตอสูรจึงไม่ได้รับการยอมรับจากรัฐบาล ไม่มีการสนับสนุนใดๆ องค์กรนี้จึงขับเคลื่อนด้วยตัวเอง ทว่าพวกเขาก็มีสมาชิกหลายร้อยคน และก็ดำรงอยู่ภายในสังคมญี่ปุ่นมากว่าหลายร้อยปีโครงสร้างภายในองค์กรก็จะมีนายท่านแห่งตระกูลอุบยาชิกิเป็นผู้นำสูงสุด ทว่าจุดอ่อนของลูกชายในตระกูลนี้ก็คือมักจะมีร่างกายอ่อนแอและก็เจ็บป่วยอยู่เสมอ แต่ว่าท่านผู้นำก็ยังยืนหยัดเป็นศูนย์รวมจิตใจให้กับเหล่านักล่าอสูร คอยชี้นำและกำหนดแผนการต่างๆเพื่อรับมือกับมุซัน อุบุยาชิกิคางายะจึงได้รับการยอมรับนับถือจากผู้ติดตามทุกคน ทีนี้โครงสร้างในลำดับรองลงมาจากนายท่านก็คือเสาหลักเก้าคนครับพวกเขาคือนักล่าอสูรมือฉมังที่ได้รับการเลื่อนขั้นให้เป็นเสาหลักจากเงื่อนไขที่พวกเขาสามารถสังหารอสูรจันทราได้อย่างน้อยหนึ่งคน หรือสังหารอสูรไปได้อย่างน้อยห้าสิบตัวก็จะมีชื่อในการคัดเลือกในกรณีที่ตำแหน่งเสาหลักว่างลง โครงสร้างถัดลงมาจากเสาหลักก็จะเป็นคณะนักล่าอสูรลำดับชั้นต่างๆ ซึ่งกลุ่มตัวเอกและเพื่อนก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ โดยนักล่าอสูรบางคนที่มีความสามารถโดดเด่นก็จะถูกจัดให้เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งเสาหลักอีกด้วยครับ ตำแหน่งองค์ประกอบอื่นๆที่ไม่ใช่นักล่าอสูรก็จะมีคาคุชิที่เป็นฝ่ายสนับสนุน ช่างตีดาบที่ทำหน้าที่ผลิตดาบปราบอสูรให้กับนักล่า ชาวบ้านที่หน้าบ้านมีตราประทับดอกฟูจิ พวกเขาเหล่านี้ครั้งหนึ่งเคยได้รับการช่วยเหลือจากนักล่าอสูร นั่นทำให้พวกเขาพร้อมที่จะให้ที่พักพิง ข้าวปลาอาหาร และ support สิ่งต่างๆให้กับนักล่าอสูรอย่างเต็มที่โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และท้ายสุดก็คือกลุ่มคนที่ถูกบัญญัติสถานะให้เป็นผู้เลี้ยงดูผู้เลี้ยงดูจะเป็นตัวละครที่เคยมีตำแหน่งระดับสูงในหน่วยพิฆาตอสูรมาก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคุณอุโรโกะดาคิซากอนจิที่เป็นผู้เลี้ยงดูของทันจิโร่ก็เคยเป็นเสาหลักวารี หน้าที่ของผู้เลี้ยงดูก็คือการคัดสรรชุบเลี้ยง และก็ฝึกฝนเหล่านักดาบอายุน้อยให้พร้อมเข้าสู่การคัดเลือกครั้งสุดท้ายที่เขาฟูจิคาซาเนะ การฝึกอาจจะใช้เวลามากน้อยไม่เท่ากัน อย่างพระเอกก็ผ่านการฝึกฝนมากว่าสองปีครับกระทั่งเขาสามารถฟันก้อนหินจนแยกออกเป็นสองส่วน คุณอุโรโกะดาคิจึงอนุญาตให้ทันจิโร่เข้าร่วมการคัดเลือกได้ แน่นอนว่าวิธีการฝึกกับปราณที่เป็น skill เฉพาะตัวที่ผู้ดูแลเป็นคนสอนให้ก็ไม่เหมือนกันด้วย เงื่อนไขของการคัดเลือกครั้งสุดท้ายก็คือการเอาชีวิตรอดไปให้ครบเจ็ดวัน บนพื้นที่ภูเขาที่มีอสูรถูกกักขังเอาไว้ บททดสอบจึงมีชีวิตของเหล่านักดาบเป็นเดิมพัน ซึ่งเมื่อทำสำเร็จ นักดาบจะได้รับการแต่งตั้งเป็นนักล่าอสูรระดับชั้นล่างสุดครับ แล้วก็ได้ดาบประจำตัว ได้เครื่องแบบพิเศษที่ทนทานการโจมตีของอสูรระดับทั่วไป และอีกการสื่อสารที่จะทำหน้าที่ส่งมอบคำสั่งต่างๆ จากนั้นเมื่อพร้อมนะครับนักล่าอสูรแต่ละคนก็จะได้รับภารกิจให้เดินทางไปยังสถานที่ที่มีเบาะแสเกี่ยวกับอสูร โดยเฉพาะข่าวการหายไปอย่างปริศนาของผู้คนในสถานที่ต่างๆ ในขณะเดียวกันนะครับพวกเขาก็ต้องฝึกฝนวิชาการต่อสู้ และก็ทักษะเฉพาะในการปราบอสูร กระบวนการปราบอสูรจะตั้งต้นจากดาบประจำตัวที่นักดาบผู้ผ่านการคัดเลือกจะได้เลือกสรรแร่เหล็กของตนเอง แร่ที่ใช้ตีดาบจะได้จากเขาโยโคหรือว่าภูเขาแสงตะวัน ว่ากันว่ามันคือภูเขาที่อยู่ใกล้พระอาทิตย์มากที่สุดนะครับ แร่เหล็กจากที่นี่จึงผ่านการอาบแสงตะวันแล้วก็ซึมซับแสงจากพระอาทิตย์เอาไว้เป็นปริมาณมาก มันจึงเหมาะต่อการเป็นอาวุธปราบอสูร ดาบทุกเล่มจะถูกตีขึ้นโดยช่างตีดาบที่อยู่ร่วมกันภายในหมู่บ้านช่างตีดาบ ซึ่งก็จะเป็นสถานที่ที่ซ่อนเร้นให้ปลอดภัยจากอสูร เพราะถ้าไม่มีคนตีดาบให้ นักล่าอสูรก็เปรียบเสมือนนักสู้ที่ไร้เขี้ยวเล็บ พิกัดของหมู่บ้านจึงเป็นความลับระดับสูงสุด รองจากตำแหน่งคฤหาสน์ของตระกูลอุบุยาชิกิ ดาบที่สร้างเสร็จแล้วจะเรียกว่าดาบนิจิรินหรือว่าดาบเพลิงสุริยัน คุณสมบัติของดาบชนิดนี้ก็คือมันจะเปลี่ยนสีไปตามผู้ใช้ดาบ นั่นทำให้บางครั้งนิจิรินจะมีอีกชื่อหนึ่งว่าดาบเปลี่ยนสีครับ โดยสีของใบดาบก็จะมีความสัมพันธ์กับปราณที่คนคนนั้นเลือกใช้งานด้วย ปราณคือรากเหง้าพลังของเหล่านักดาบที่ขัดเกลาให้วิชาดาบของพวกเขามีความเฉียบคม ในเรื่องจะอธิบายกลไกของปราณเอาไว้นะครับว่า ปราณจะมีรากฐานมาจากการควบคุมลมหายใจและการเพ่งกระแสจิต ก่อเกิดการกระตุ้นการเต้นหัวใจให้มีอัตราเร็วมากขึ้น เพิ่มการไหลเวียนเลือด ร่างกายจะร้อนขึ้น ปอดขยายใหญ่ อากาศที่สูดเข้าไปจะมากขึ้น ส่งผลต่อเนื่องให้กระดูกและกล้ามเนื้อแข็งแกร่งได้ในชั่วขณะ นับเป็นวินาทีที่มนุษย์อย่างเราสามารถแข็งแกร่งได้เหมือนอสูร โมเมนต์นั่นเองที่นักดาบจะประสานพลังกายและจิตใจเข้ากับวิชาดาบที่ร่ำเรียนมา ก่อเกิดเป็นรูปแบบการฟันด้วยปราณชนิดต่างๆที่สามารถปลิดชีวิตหรือว่าสร้างบาดแผลให้กับอสูร
行きますよ。虫の呼吸、蝶の舞。私のように毒を使う剣士もいますからね。戯れ。
ประวัติเกี่ยวกับปราณยังมีข้อมูลระบุเอาไว้ด้วยนะครับว่าปราณตะวันคือปราณแรกเริ่ม เป็นวิชาที่เป็นรากฐานที่ใช้สำหรับต่อยอดแตกแขนงไปสู่ปราณชนิดต่างๆในเวลาต่อมา และเมื่อผู้ใช้ปราณตะวันปรากฏตัว เราจะสังเกตคนคนนั้นได้จากปราณที่ปรากฏบนร่างกาย ความพิเศษอีกอย่างก็คือปราณของผู้ใช้ปราณตะวันจะมีอิทธิพลส่งต่อให้ผู้คนที่อยู่รอบตัวมีปราณปรากฏขึ้นมาบนร่างกายอีกด้วย เหล่าตัวเอกในเรื่องก็จะใช้ปราณที่เฉพาะตัวนะครับ เช่นเซนอิสึก็จะใช้ปราณอัศนี ทันจิโร่ใช้ปราณวารี อิโนสุเกะใช้ปราณสัตว์ป่า เกร็ดความรู้เกี่ยวกับปราณสัตว์ป่าของอิโนสุเกะก็คือมันจะเป็นปราณที่เขาคิดขึ้นเองครับ แต่ก็จะมีรากฐานที่แยกย่อยมาจากปราณวายุ
しやがれ。けだものの呼吸三の牙、行くぜ、衝突申し。
ปราณเพลิงกับปราณอัคคีก็มีการพูดถึงในแง่ของการเรียกชื่อด้วยนะครับว่าเหล่านักล่าอสูรจะซีเรียสเกี่ยวกับการเรียกชื่อนั่นทำให้เสาหลักของปราณที่ใช้ดาบไฟจะเรียกปราณในสายนี้ว่าปราณเพลิงปราณยังสามารถปรับเปลี่ยนพัฒนาและก็ผสมผสานให้เหมาะกับตัวเองซึ่งก็จะเป็นเหตุผลของการเกิดเป็นปราณสายต่างๆทันจิโร่ยังแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถปรับใช้เทคนิคของปราณอัศนีที่เขาได้คำแนะนำมาจากเซนอิสึมาใช้กับสถานการณ์ต่อสู้ที่ต้องอาศัยความไวมากๆได้หรือการผสมผสานปราณวารีและฮิโนคามิคางูระท่วงท่าระบำไฟที่ได้จากพ่อก็เกิดเป็นกระบวนท่าที่ผสมระหว่างน้ำและไฟขึ้นมาลบจุดอ่อนของกันและกัน
この一撃で骨を断つ。日の神神楽、壁羅の天。
เมื่อหน่วยพิฆาตอสูรมีเสาหลักทั้งเก้าคนเป็นขุมกำลังฝ่ายอสูรก็มีอสูรจันทราเป็นขุนพลเช่นกันอสูรจันทราจะเป็นตัวแปรในการดำเนินเนื้อเรื่องครับเพราะบริบทของการเป็นอสูรที่ต้องออกล่าเหยื่อกินมนุษย์เพื่อเสริมพลังพวกมันจึงตกเป็นเป้าหมายของเสาหลักที่จะต้องออกตามล่าก็เกิดเป็นโครงสร้างลำดับชั้นของอสูรขึ้นมา แน่นอนว่ามุซันคือจุดสูงสุดครับรองลงมาก็จะเป็นอสูรจันทราสิบสองคนที่แบ่งออกเป็นอสูรจันทราข้างแรมหกคนและอสูรจันทราข้างขึ้นที่แข็งแกร่งกว่าอีกหกคนความแข็งแกร่งจะแปรผันตรงตามจำนวนมนุษย์ที่กินเข้าไปและจำนวนเลือดของมุซันที่มอบให้พวกเขาแต่ละคนจุดสังเกตก็คือจันทราอสูรจะสลักตัวเลขไว้บนดวงตาอสูรข้างแรมจะสลักที่ดวงตาข้างเดียวแต่อสูรข้างขึ้นจะสลักที่ดวงตาทั้งสองข้างว่ากันว่าในรอบร้อยปีอสูรข้างแรมจะมีสลับสับเปลี่ยนกันบ้างแต่อสูรข้างขึ้นจะยังคงเป็นคนเดิมทั้งหกคนและลำดับความแข็งแกร่งตามตัวเลขจากลำดับที่หกเป็นลำดับที่หนึ่งที่เป็นอสูรที่ทรงพลังมากที่สุด อสูรข้างแรมที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องก็จะมีด้วยกันสองคนนะครับคนแรกก็คือรุยอสูรที่หลงไหลในสถาบันครอบครัวหมอนี่จึงดึงเอาอสูรอื่นๆมาเป็นสมาชิกครอบครัวจอมปลอมของตนเองรุยจัดเป็นหนึ่งในอสูรที่มุซันชื่นชอบครับเขาจึงอนุญาตให้รุยสร้างครอบครัวได้ซึ่งก็จัดเป็นข้อยกเว้นเรื่องข้อห้ามที่ไม่ให้อสูรอยู่ร่วมกันครอบครัวของรุยจะเป็นอสูรที่มีพลังแมงมุมที่เชื่อมโยงกับมวลอสูรโลหิตของเขาที่จะใช้ด้ายมรณะในการโจมตีคนที่สองก็คือเอ็นมุอสูรข้างแรมที่เทิดทูนและก็ศรัทธาในตัวมุซันอย่างไม่มีข้อกังขายอมแม้แต่ถวายชีวิตแก่เขาโดยไม่หวั่นเกรงแถมยังมองเป็นเรื่องน่ายินดีที่จะได้ตายด้วยมือของมุซันอีกด้วยมุซันจึงชื่นชอบเอ็นมุและตัดสินใจมอบเลือดให้พลังของเอ็นมุจึงมากขึ้นและแผนการของมันนี่ก็คือการกลายเป็นหนึ่งเดียวกับรถไฟครับพร้อมกับใช้วิชาเลือดอสูรที่ทำให้ผู้โดยสารบนรถเข้าสู่สถานะนิทราจากนั้นก็ใช้ความฝันเข้าจู่โจมจุดอ่อนที่เป็นปมในใจจากฝันดีแปรเปลี่ยนเป็นฝันร้ายในขณะเดียวกันก็ส่งมนุษย์ที่ตกเป็นทาสเข้าไปในความฝันของเหยื่อเพื่อทำลายแก่นของจิตใจเอ็นมุยังมีดวงตาที่ทำให้ผู้สบตาตกอยู่ในสภาวะหลับไหลในทันทีได้ด้วยครับก็เกิดเป็นการต่อสู้สุดระห่ำระหว่างกลุ่มตัวเอกโดยเฉพาะทันจิโร่ที่ต้องปลิดชีวิตตัวเองในฝันนับครั้งไม่ถ้วนเพื่อเอาชนะศัตรูคนนี้ อสูรข้างแรมทั้งหมดนั้นจบชีวิตไปแล้วนะครับบางส่วนตายเพราะฝีมือของกลุ่มพิฆาตอสูรและบางส่วนก็ตายด้วยโทสะของมุซันนั่นทำให้ขุนพลของจอมวายร้ายจะเหลือแค่อสูรข้างขึ้นเท่านั้นซึ่งตอนนี้อสูรข้างขึ้นทุกคนก็ได้รับการเผยโฉมแล้วไล่เรียงลำดับไปตามนี้ครับ ดาคิและกิวทาโร่อสูรข้างขึ้นลำดับที่หกจุดเด่นก็คือพวกเขามีด้วยกันสองคนพี่น้อง น้องสาวจะมีฉากหน้าเป็นโออิรันในย่านเริงรมย์ส่วนพี่ชายจะปรากฏตัวเมื่อเข้าสู่สถานการณ์ต่อสู้ที่น้องรับมือไม่ไหว ดาคิจะใช้ผ้าโอบิแปดเส้นเข้าโจมตีศัตรูจากทุกทิศทาง ระยะการโจมตีที่กว้างและรุนแรงจึงสร้างความได้เปรียบให้กับเธอครับ อีกทั้งผ้าโอบินั้นแหลมคมเสมือนใบมีด ส่วนกิวทาโร่จะใช้เคียวสองอันเป็นอาวุธ เขาจะใช้วิชาเคียวโลหิตที่ผสมผสานพิษลงไปจึงเป็นการโจมตีที่สร้างความเสียเปรียบให้กับคู่ต่อสู้ได้อย่างมาก ซึ่งการเอาชนะดาคิและกิวทาโร่ต้องอาศัยการตัดหัวให้ได้ในระยะเวลาใกล้ๆกันเท่านั้น ถ้าคนใดคนหนึ่งยังรอด อีกคนก็จะพร้อมคืนสภาพกลับมาต่อสู้ได้อีกครั้ง เกียโกะอสูรข้างขึ้นลำดับที่ห้าผู้คลั่งไคล้ในผลงานศิลปะอันน่าสยดสยอง ร่างกายของเขาเป็นเหมือนการเอาชิ้นส่วนของมนุษย์มาแปะรวมกันนะครับ เกียโกะชอบซ่อนตัวในไหและวิชาเลือดอสูรจะสัมพันธ์กับสัตว์น้ำชนิดต่างๆ รวมไปถึงการสร้างมวลน้ำที่เป็นอาณาเขตกักขังเป้าหมาย ฮังเทงูจันทราอสูรข้างขึ้นลำดับที่สี่ฮังเทงูจะมี character เป็นคนขี้กลัวนะครับมวลอสูรโลหิตของเขาจึงเป็นการสร้างร่างแยกที่ทรงพลังขึ้นมาปกป้องตนเอง โดยร่างแยกจะมีด้วยกันสี่ร่างที่เป็นตัวแทนของความรู้สึกโกรธา ยินดี เพลิดเพลิน และก็โศกา ร่างทั้งสี่จะรวมกันกลายเป็นร่างที่เป็นตัวแทนของความเกลียดชังโซอาคุเทนได้ด้วย ซึ่งจะเป็นร่างสุดยอดที่สามารถใช้ได้ทั้งพลังสายฟ้า พลังคลื่นเสียง และการเรียกมังกรไพรออกมาโจมตีได้ดั่งใจ อสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่สามอาคาสะ จุดที่โดดเด่นที่สุดของอสูรตนนี้ก็คือความหลงใหลในการต่อสู้ครับมวลอสูรโลหิตของเขาจะเป็นการโจมตีทางกายภาพและคลื่นพลังอย่างตรงไปตรงมาตามสไตล์ fighter สายพละกำลัง ส่วนอสูรจันทราอันดับที่สองอย่างโดมะและอันดับที่หนึ่งโคคุชิโบในฉบับอนิเมะนั้นยังไม่ถึงคิวของพวกเขานะครับ ฉะนั้นผมก็ขออนุญาตละเอาไว้ เราดูไปพร้อมกับคุณผู้ชมทุกคนกันอีกทีครับ เอาละและข้อมูลท้ายสุดของฝั่งอสูรก็คือพลังความสามารถของมูซัน นอกเหนือจากการใช้เลือดสร้างอสูร skill ฝังคำสาปและความฉลาดที่มีมูซันยังมี skill เปลี่ยนร่างกายให้เป็นผู้หญิงและก็เด็กได้ด้วย เป้าหมายในการเปลี่ยนก็เพื่อแฝงตัวในครอบครัวมนุษย์นั่นเอง Hover สองจุดศูนย์ แว่นกรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ แว่นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Ophtus ที่ใช้วัสดุนิตินอล วัสดุทางการแพทย์คุณภาพสูงนะครับ โดยดีไซน์ยอดนิยมทว่าเป็นกรอบแว่นที่ทนทานกว่าใครเพื่อน การันตีความปลอดภัยและความแข็งแรงในราคาเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมเลนส์สั่งซื้อได้แล้วทั้งทางหน้าร้านและก็ Official Page ของ Ophtus นะครับ คามุโดะทันจิโร่เป็นลูกชายของทันจูโร่และคิเอะ เขาเป็นเด็กชายที่มีผมกับตามีสีแดงเจือปนอยู่ สะท้อนการเป็นสัญลักษณ์ของลูกพระอาทิตย์ ซึ่งโดยปกติแล้ว เด็กที่เกิดมาในครอบครัวที่ทำงานที่เกี่ยวกับไฟก็มักจะมีลักษณะแบบนี้ครับ ทันจิโร่มีพี่น้องห้าคน กระทั่งพ่อของเขาได้ตายจากไป ทำให้เขาที่เป็นพี่คนโตต้องคอยทำงานขายถ่านเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว ทว่าค่ำคืนหนึ่งอสูรตนหนึ่งบุกโจมตีบ้านแล้วก็สังหารทุกคนในครอบครัวครับเหลือเพียงเนซึโกะที่ยังไม่ตาย ทว่าร่างกายของน้องสาวก็ค่อยๆกลายสภาพเป็นอสูรไปในที่สุด ทันจิโร่ที่กลับมาถึงบ้านในเช้าวันต่อมาก็พบกับความจริงอันแสนโหดร้ายที่สุดในชีวิตของเขา เนซึโกะที่รอดชีวิตพยายามโจมตีพี่ชาย แต่ว่าในขณะเดียวกันโทมิโอกะกิยูก็ตามเบาะแสอสูรมาถึงบ้านของตัวเอก กิยูตั้งใจจบชีวิตเนซึโกะที่กลายเป็นอสูร ทว่าเมื่อพี่ชายตกอยู่ในอันตราย จิตใต้สำนึกของน้องสาวก็เด่นชัดขึ้นมา เธอเข้าไปปกป้องพี่ชายที่เป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่กิยูไม่เคยพบเจอมาก่อน กิยูจึงแนะนำให้ทันจิโร่พาน้องสาวไปเจออุโรโกะดาคิ และเขาก็ได้ฝึกฝนเป็นนักล่าอสูรนับตั้งแต่นั้น ทีนี้สิ่งที่เนซึโกะแตกต่างจากอสูรคนอื่นก็คือ เธอไม่กินเลือดไม่กินมนุษย์ แต่จะอาศัยการนอนหลับเพื่อฟื้นฟูร่างกาย เนซึโกะหลับไปนานกว่า สอง ปีนะครับ อุโรโกะดาคิก็ได้ใช้การสะกดจิตเพื่อให้เนซึโกะไม่ทำร้ายมนุษย์ แล้วก็ยังปลูกฝังให้เธอปกป้องมนุษย์จากอสูรด้วย ในขณะเดียวกันเงื่อนไขสุดท้ายที่ทันจิโร่จะต้องทำให้สำเร็จก็คือการฟันก้อนหินขนาดใหญ่ให้แยกออกเป็นสองส่วน แต่เขาทำยังไงก็ไม่สำเร็จครับ กระทั่งซาบิโตะและมาโกโมะปรากฏตัวเพื่อชี้แนะวิชาการต่อสู้ให้ ท้ายสุดพระเอกก็ฟันก้อนหินก้อนนั้นจนได้ เขาจึงได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมการคัดเลือกครั้งสุดท้าย กลายเป็นหนึ่งในนักดาบห้าคนที่ผ่านบททดสอบนี้ นอกจากนั้นนะครับ การต่อสู้กับอสูรมือในระหว่างการคัดเลือกก็ทำให้พระเอกค้นพบความจริงว่าซาบิโตะและมาโกโมะคือลูกศิษย์ภายใต้การดูแลของอุโรโกดาคิที่ต้องตายด้วยน้ำมือของอสูรตนนี้ นั่นเท่ากับว่าซาบิโตะกับมาโกโมะที่เข้ามาช่วยพระเอกฝึกวิชาก็คือร่างวิญญาณของพวกเขานั่นเอง
かわせない。弾かれた。全集中、水の呼吸。大丈夫。切れない。一の型。水面切り。
สกิลเฉพาะตัวอีกอย่างของทันจิโร่ก็คือการดมกลิ่น ประสาทสัมผัสชนิดนี้จะช่วยเขาในหลาย ๆ ด้านเลยครับ ทั้งการค้นหาเป้าหมาย การวิเคราะห์เป้าหมาย การเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น แล้วก็ยังถูกปรับใช้เป็นทักษะในการพิชิตศัตรูที่เรียกว่าเส้นด้ายแห่งช่องว่างอีกด้วย เส้นด้ายที่ปรากฏจากเซนส์ของพระเอกจะเชื่อมโยงจากปลายดาบไปสู่ช่องว่างของศัตรู ระบุตำแหน่งจุดอ่อนที่จะใช้พิชิตพวกมัน เมื่อเข้าร่วมกลุ่มพิฆาตอสูรนะครับ ทันจิโร่ก็ได้รับภารกิจให้เข้าไปตามล่าอสูรในที่ต่างๆ กระทั่งจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นในตอนที่เขาตามรอยอสูรไปจนถึงย่านอาซากุสะ ตอนนั้นเองที่พระเอกได้กลิ่นอสูรที่สังหารครอบครัวของเขา ซึ่งก็คือมุซัน เพราะอย่างที่ได้สรุปไปให้ในตอนต้นนะครับว่าอสูรทุกคนนั้นมีต้นกำเนิดมาจากเลือดของมุซัน มุซันเป็นคนเดียวที่เปลี่ยนมนุษย์ให้เป็นอสูรได้ อย่างไรก็ตามศัตรูก็ใช้ประสบการณ์ที่เหนือกว่า เปลี่ยนมนุษย์ในละแวกนั้นให้เป็นอสูรเพื่อสร้างโอกาสให้ตนเองได้ล่าถอยออกมา นาทีนั้นเองที่ทันจิโร่ได้พบกับคุณทามโยะก็เกิดเป็นพันธมิตรระหว่างนักล่าอสูรและอสูรผู้แปรพักตร์ที่มีเป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือการกำจัดมุซันและหาทางรักษาเนซึโกะให้กลับมาเป็นมนุษย์ โดยทันจิโร่จะต้องคอยส่งเลือดของเนซึโกะให้ทามโยะตรวจสอบทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับน้องสาว และทุกครั้งที่ปราบอสูรจันทราได้นะครับ ทามโยะก็ขอให้พระเอกเก็บตัวอย่างเลือดเพื่อส่งให้เธอด้วยเช่นกัน จากนั้นพระเอกก็ได้เจอกับเซนอิสึและอิโนสุเกะที่จะกลายมาเป็นเพื่อนร่วมเป็นร่วมตาย พวกเขาต้องพบแรงเสียดทานอีกครั้งเมื่อเหล่าตัวเอกได้รับการช่วยเหลือจากเสาหลักภายใต้ภารกิจบุกโจมตีรังของอสูรจันทราที่ใช้สกิลด้ายมรณะเป็นอาวุธ ศึกนี้จบลงด้วยการปลดล็อกพลังใหม่ของพระเอกฮิโนคามิคังุระหรือว่าสกิลเทพอัคคี สองพี่น้องถูกพาตัวไปยังฐานบัญชาการเพื่อตรวจสอบว่าเนซึโกะเป็นอสูรที่ไม่ทำร้ายมนุษย์ การถกเถียงสิ้นสุดด้วยการการันตีด้วยชีวิตของทันจิโร่ อุโรโกดาคิ และก็กิยู พร้อมกับการพิสูจน์เพื่อให้เห็นว่าเนซึโกะไม่ได้สนเลือดที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ในท้ายสุดนายท่านก็เป็นคนตัดสินให้สองพี่น้องยังมีสถานะเป็นนักล่าอสูรต่อไป พระเอกและเพื่อนได้ฝึกฝนการเพ่งกระแสจิตรวมปราณทั่วร่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทักษะวิชาดาบและปราณจึงแกร่งขึ้น ตามด้วยภารกิจศึกรถไฟสู่นิรันดร์ที่มีบทสรุปเป็นการเสียสละของเรนโงคุเคียวจูโร่ที่อุทิศตนเพื่อปกป้องผู้โดยสารทั้ง สองร้อย คนเอาไว้ได้ทั้งหมด พร้อมทั้งส่งต่อเจตนารมณ์ของการเป็นเสาหลักในแบบของเขาให้กับน้องๆทั้งสามคนอีกด้วย
振り切る。炎の呼吸、奥義。
素晴らしいぞ。本当にお前は素晴らしい。称賛に値する。
負の型、煉獄。
術式展開、破壊殺。
ทันจิโร่ได้มีโอกาสแวะไปที่บ้านของเคียวจูโร่เพื่อพบน้องชายและก็พ่อของเคียวจูโร่ พระเอกตั้งใจจะไปแสดงความเสียใจ ส่งต่อคำพูดสุดท้ายของเคียวจูโร่ให้กับคนในครอบครัว และขอความรู้เกี่ยวกับปราณตะวัน แต่ว่าเขากลับไม่ได้การตอบรับที่ดีนักจากผู้เป็นพ่อในคราวแรก อีกทั้งคัมภีร์ที่บันทึกเกี่ยวกับปราณเพลิงก็ถูกฉีกทำลายจนไม่สามารถอ่านได้ ก่อนกลับน้องชายของเคียวจูโร่ได้ส่งต่อกรงดาบของพี่ให้พระเอกเพื่อเป็นการขอบคุณ และกรงดาบอันนี้จะถูกใช้เป็นส่วนประกอบให้กับดาบเล่มล่าสุดของพระเอกในเวลาต่อมา ภารกิจต่อมาก็จะเป็นการบุกย่านเริงรมย์แห่งเมืองบุปผากับเสาหลักเสียงอุซุยเทียนเงิน ภารกิจนี้ทำให้เทียนเงินต้องสูญเสียดวงตาข้างซ้ายและก็แขนซ้ายในระหว่างต่อสู้กับอสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่หก แต่ว่ายังไงก็ตามครับพวกเขาก็สามารถสังหารอสูรข้างขึ้นได้เป็นครั้งแรกในรอบร้อยปี แถมยังสามารถช่วยเหลือภรรยาทั้งสามคนของเทียนเงินกลับมาได้ทั้งหมด โดยไม่มีตัวละครฝั่งตัวเอกคนไหนต้องสละชีวิตในศึกครั้งนี้ ทันจิโร่ที่ทำดาบพังไปหลายรอบจึงจำเป็นต้องออกเดินทางไปยังหมู่บ้านช่างตีดาบเพื่อขอให้คุณฮากาเนสึกะช่างตีดาบประจำตัวของเขายอมตีดาบเล่มใหม่ให้เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในอีเวนต์นี้ก็คือการเปิดเผยหุ่นกลคาราคุริที่มีต้นแบบมาจากนักดาบสมัยเซนโงคุ ลักษณะภายนอกของหุ่นกลนั้นคล้ายคลึงกับนักดาบผมแดงที่ปรากฏในฝันของพระเอก แล้วก็ยังคล้ายกับอสูรข้างขึ้นลำดับที่หนึ่งอีกด้วย ทันจิโร่ได้ฝึกต่อสู้กับหุ่นกลอันนี้จนเขาพลั้งมือทำลายกลไกของมัน พร้อมกับพบว่าภายในหุ่นเป็นที่ซ่อนดาบโบราณครับ แต่ทว่าด้วยระยะเวลาหลายร้อยปีก็ทำให้คมดาบนั้นขึ้นสนิม คุณฮากาเนสึกะที่คอยแอบดูพระเอกก็อาสาเป็นคนรับดาบเล่มนี้ให้ พร้อมกับเปลี่ยนกรงดาบเป็นอันที่ได้มาจากน้องชายของเคียวจูโร่ จากนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์การบุกโจมตีของอสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่สี่และห้า โดยฝั่งพระเอกก็มีเสาหลักสองคนเข้ามาร่วมต่อสู้ด้วยเช่นกันนะครับ คนแรกก็คือคันโรจิมิซุริเสาหลักความรัก และคนที่สองก็คือโทคิโทมูอิจิโร่เสาหลักหมอก บทสรุปของอีเวนต์นี้ก็จะยังเป็นชัยชนะของหน่วยพิฆาตอสูร อสูรข้างขึ้นทั้งสองคนถูกกำจัด พร้อมกับความเปลี่ยนแปลงของเนซึโกะที่เธอกลายเป็นอสูรตนแรกที่สามารถเอาชนะแสงอาทิตย์ได้แล้ว และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้ครับ ก็หวังว่าเนื้อหาจะช่วยเติมเต็มข้อมูลให้กับผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยนะ อาจจะไม่ได้เก็บรายละเอียดทั้งหมด แต่ก็คิดว่าเมื่อคุณผู้ชมดูวิดีโอนี้จบก็จะสามารถดูดาบพิฆาตอสูรภาคที่ห้าได้แบบรู้เรื่องแน่นอน ท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เหมือนเดิมนะครับ วิดีโอนี้ก็ขอสัก แปดแสนเก้าหมื่นหกพัน วิวก็โอเคแล้วครับ อ่ะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอถัดไปนะ วิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ